รู้ได้อย่างไรว่าคุณกำลังท้อง อาการฟันธงท้องชัวร์ ก่อนจะรับชมคลิปกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลย Family Man คุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย 1. ประจำเดือนขาด โดยปกติประจำเดือนของผู้หญิงมีระยะเวลาอยู่ที่ 21-35 วัน และมาใกล้เคียงกันทุกเดือน แต่หากประจำเดือนขาดหายไปมากกว่า 10 วัน นั่นอาจเป็นสัญญาณบอกว่ากำลังตั้งครรภ์ เนื่องจากไข่กับตัวอสุจิจะเริ่มปฏิสนธิ ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน ซึ่งมีจำนวนมากออกมา เพื่อยับยั้งให้ผนังมดลูกหลุดออกมาเป็นประจำเดือน อย่างไรก็ตาม การขาดของประจำเดือนก็อาจเป็นสาเหตุอื่นที่ไม่ใช่การตั้งครรภ์ เช่น การใช้ยาคุมกำเนิด ร่างกายได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ อารมณ์เปลี่ยนแปลง มีความเครียดจนทำให้ไข่ไม่ตก หรือเป็นบางโรค เช่นโรคต่อมไร้ท่อ พวกเบาหวาน โรคเกี่ยวกับรังไข่ เป็นต้น 2. มีการตกขาวผิดปกติ เมื่อมีการตั้งครรภ์ ทั้งสรีระและฮอร์โมนในร่างกาย ก็จะมีการปรับตัวสูงขึ้น ส่งผลให้มีการตกขาวในปริมาณที่มากกว่าปกติ แต่อย่าเพิ่งตกใจไป ถ้าลักษณะของการตกขาวเป็นมูกเหลว สีขาวขุ่น หรือสีครีม ก็ถือว่าอยู่ในสภาวะปกติ ไม่มีอันตรายแต่อย่างใด แต่เนื่องจากบริเวณปากมดลูกและช่องคลอด มีการสร้างของเหลวออกมา บริเวณปากช่องคลอดอยู่แล้ว เพียงแต่ในช่วงตั้งครรภ์ คุณแม่ต้องดูแลความสะอาดของอวัยวะอยู่สม่ำเสมอ เพื่อไม่เกิดความอับชื้น ก่อให้เกิดเชื้อรา แต่หากตกขาวมีลักษณะที่ผิดปกติไป เช่น มีสีเขียว สีเหลือง มีอาการคันระคายเคืองร่วมด้วย บ่งบอกถึงการติดเชื้อบางอย่าง ควรรีบไปพบแพทย์โดยด่วน 3. มีเลือดซึมออกทางช่องคลอด หากคุณแม่เห็นเลือดออกเล็กน้อย กระปิบกระปอยซึมออกบริเวณช่องคลอด แต่ไม่ใช่ประจำเดือน อย่าเพิ่งตกใจนะครับ นั่นอาจเป็นสัญญาณของการตั้งครรภ์ในระยะแรก เนื่องจากร่างกายกำลังอยู่ในสภาวะปรับตัว ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจเกิดการปฏิสนธิภายในมดลูก ในช่วง 11-12 วันหลังจากการปฏิสนธิ ตัวอ่อนจะฝังตัวในเยื่อบุโพรงมดลูก อาจทำให้คุณแม่บางราย มีเลือดสีแดงจางๆ หรือสีชมพู ในปริมาณไม่มากไหลออกมาจากทางช่องคลอดได้ เลือดนี้จะหยุดไหลเองภายใน 1-2 วันนะครับ ถ้าไม่มีอาการปวดเกร็งท้องก็ไม่ถือว่าน่าห่วงอะไร แต่หากคุณแม่สังเกตอาการ หากมีเลือดไหลไม่หยุด และมีเลือดและปวดท้องร่วมด้วย ควรรีบไปพบแพทย์โดยเร็วที่สุด พอเลือดออกไหลออกมานั้น อาจเป็นสัญญาณแห่งการแท้งก็ได้นะครับ 4. เต้านมมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อเริ่มตั้งครรภ์ ฮอร์โมนจากรกและรังไข่จะผลิตมากขึ้น ทำให้หัวนม ลานนมสีเข้มและสีคล้ำขึ้น รวมถึงเต้านมขยายขนาด และมีอาการเจ็บตึงร่วมด้วย และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเห็นได้ชัดเมื่อคุณแม่ตั้งครรภ์ระยะแรกมากกว่าระยะหลัง อาการที่ 5 ปวดหัวเวียนศีรษะ อาการปวดหัวเป็นสัญญาณหนึ่งของการเริ่มต้นของการตั้งครรภ์ ซึ่งเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในร่างกาย และการปรับตัวธรรมชาติ ร่างกายตั้งครรภ์นั่นเอง ซึ่งการปวดหัวระยะตั้งครรภ์แรกๆ คุณแม่บางคนจะปวดศีรษะบ่อย ปวดมากปวดน้อยขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนนะครับ หากรู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์แล้ว คุณแม่ก็เริ่มปรับพฤติกรรมในการดูแลตัวเองมากขึ้น ในเรื่องอาหารการกิน ควรได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์มากเพียงพอ ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 8 แก้ว ทำจิตใจให้สงบ หลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือ อยู่ในอากาศที่ปลอดโปร่ง หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลย จะอัปเดตความรู้เรื่อยๆครับ